สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางฮานอย VIP นะครับ ประจำวันพุธที่ 11 นะครับ สำหรับฮานอย VIP เมื่อวาน 08222 เบิ้ลนะครับ ออกเบิ้ล เมื่อวานวางอะไร เมื่อวานถล่มวันวาง เมื่อวานมีฮานอยพิเศษเด่นมาทั้งคู่อย่างเดียวแล้วงั้นฮานอยปกติฮานอย VIP ซีบองเทง อุตส่าห์เปิดตัวเมื่อวันอาทิตย์เด้งบนล่าง ไม่สวยเลยไม่สวยเลย ก็ลุ้นกันต่อครับ ถ้าชอบแนวทางผมกดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ 2เหลือไหม2มาทั้ง3ตัวเมื่อวานหน้าเหลือนะผมว่านะ2 2อะไรดี2อะไรดี2442สมั้ง วาน10แต้มอีก สุดยอดครับวันนี้เด่นสุด4ครับ ลอง0ครับ ชอบ4เล่น4ชอบ0เล่น0ครับส่วนตัวผมว่าน่าจะมาทั้งคู่ครับมโนไว้ก่อนนะครับมโนไว้ก่อน24 34 24 34 54 02 04 05 มา0เข้าไปครับ024 034 054 002 022 004 044 005 055ครับสำหรับฮานอย VP ได้ประมาณนี้ครับแล้วก็ประมาณ 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นกันเนาะ 1 ทุ่มครึ่งมาลุ้นกัน ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับยังไงก็ลองดูลองฟังเนาะถ้าชอบเอ้ยเลขสวยตามถ้าไม่สวยเอ้ยไม่เอาไม่ตามไม่เดินไม่ต้องตามนะครับอันไหนเดินตามครับอันไหนไม่เดินไม่ต้องตามนะครับ ก็ขอขอบพระคุณครับรวยๆครับสวัสดีครับผม